สวัสดีครับจากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ กรกฎาคม หกแปด นะครับ ก็มีลูกค้าทางไกลจากจังหวัดระนองนะครับจังหวัดระนองอำเภอ อำเภอกบินนะครับ กบินนะครับจังหวัดระนองนะครับ ได้โทรมาสั่งซื้อ เอ่อเครื่องยนต์ดีเซลคาวาม่านะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นิวพัทรุ่นมือหมุนเอ้ยรุ่นติดไดสตาร์ทนะครับด้านหลังนะครับ เดี๋ยวไปชมสินค้ากันนะครับผม นะครับ เครื่อง คาวาม่านะครับ ติดไดสตาร์ทสวิตช์กุญแจนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบห้านะครับ เดี๋ยวแกะเอามาให้ดูนะครับ เครื่องใหม่มือหนึ่งแกะกล่องนะครับตัวนี้ อำเภอกบินจังหวัดระนองนะครับภาคใต้เลยนะครับ นะครับ เครื่องยนต์มีมอกรับรองนะครับ น้ำมันเครื่องก็ให้เติม สองจุดแปด ลิตรนะครับตัวนี้ นะครับ Make in Thailand นะครับ รับประกันให้ลูกค้าสองปีนะครับผม เดี๋ยวเติมน้ำมันเครื่องนะครับ ราคาเครื่องนี้โปรโมชั่นพิเศษนะครับ สามหมื่นสามพัน บาทนะครับ สามหมื่นสามพัน บาทนะครับ รวมจัดส่งให้นะครับผมแต่ว่าอันนี้ส่งภาคใต้นี้ทางร้านคิดเพิ่มหนึ่งพันบาทนะครับเพราะค่าส่งแพงมากนะครับภาคใต้ น้ำมันเครื่องก็อีกสามร้อยบาทนะครับ รุ่นมือหมุนก็ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับรุ่นมือหมุน สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทรวมจัดส่งให้นะครับโปรโมชั่นนี้ถึงไอ้โปรโมชั่นได้บาทเอ้ทัด โปรโมชั่นนี้ถึงไอ้ ยิดอันเออ ถึง เดือนสิ้นเดือนนี้นะครับกรกฎาคมนะครับ ร้อยห้าสิบห้า สิบห้าแรงนะครับ มือหมุน สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทรวมจัดส่งนะครับถ้ารุ่นติดไดสตาร์ทสวิตช์กุญแจ สามหมื่นสามพัน บาทนะครับรวมจัดส่งให้นะครับ แต่เครื่องนี้ส่งภาคใต้ทางร้านคิดเพิ่ม หนึ่งพัน บาทนะครับ น้ำมันเครื่องทางร้านจะเติมใส่เครื่องให้เรียบร้อยนะครับลูกค้าไปเติมใส่กรองอากาศด้านหลังเองนะครับเดี๋ยวทางร้านจะเอาน้ำมันเครื่องใส่ไว้ในลังให้นะครับผม นี่ก็เป็นชุด สายไฟนะครับ นี่ครับมีสายขั้วบวกขั้วลบนะครับสีแดงขั้วบวก ดำลบนะครับ มอเตอร์สตาร์ทไดสตาร์ท กุญแจนะครับให้สองลูกนะครับ ตรงนี้เป็นที่ สวิตช์กุญแจนะครับตรงนี้สตาร์ทตรงนี้ นี่เป็นเฟืองสตาร์ทนะครับตรงนี้ ติดมูเล่มาเลยนะครับ ถ้าขาย ขายชุดขายแยกนะครับชุดไดสตาร์ทนี้ก็มีขายแยกนะครับ อ่า มันก็จะมีมูเล่ใหญ่มาให้นะครับมีชุด สตาร์ทชุดไดสายขั้วบวกขั้วลบมาให้อย่างนี้ครับ ชุดละหมื่นสองนะครับหมื่นหนึ่งหมื่นสองพันบาทนะครับ รวมส่งให้นะครับ เติมน้ำมันนะครับ อ่าครับผมเดี๋ยวมาลองเครื่องกันนะครับคาวาม่า ร้อยห้าสิบห้านิวพัทนะครับสิบห้าแรงติดไดสตาร์ทสวิตช์กุญแจครับ อ่าเอาเลย แล้วครับเปิดไฟนานนะ โอเค เร่งแบบให้มันติดติดมือกันนะ ได้ ได้ปะ ได้ เร่งให้ติดติดมือนะ เบาเบา เอาละ โอเคครับก็ลองเครื่องให้ลูกค้าประมาณนี้ครับ เดี๋ยวก็แพ็คเดี๋ยวแพ็คสินค้าเข้าลัง เตรียมจัดส่งลูกค้าอำเภอกบินนะครับ จังหวัด ระนองนะครับระนองภาคใต้นะครับผม นี่ครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจเครื่องยนต์นะครับก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้านะครับ ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้า อ่า ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ หก เก้า ห้า ห้านะครับทางร้านก็ส่งได้ทั่วไทยนะครับเก็บเงินปลายทาง ร้านตั้งอยู่ที่อำเภอเลิงนกทานะครับอำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธรนะครับผมยโสธรนะครับ นี่ครับหน้าร้านก็นี่ครับ องค์จากการเกษตรนะครับ ตรงข้ามกับหน้าที่ว่าการอำเภอนะครับ ก็ประมาณนี้ครับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ